เดี๋ยวไปโรงเรียนไม่ทันดีดีไม่กระโดดดีครับลูก มีสนามเด็กเล่นว่างที่บ้านเนี่ยมาดูซิไหนสนามเด็กเล่นโชว์หน่อย
ทุกชีวิต มีโอกาสดีๆอยู่รอบตัวเสมอ วันนี้ โอกาสเปิดกว้างขึ้น บ้านแสนสิริ ทุกตารางนิ้วสร้างความสุขได้ไม่รู้จบ